อ่าครับสวัสดีครับ อ่าสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เจออาการของมอเตอร์ direct นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นโตชิบ้า โตชิบ้าอ่า อาการ มอเตอร์เบียดนะครับ มันมีหลายกรณีที่พี่น้องมือใหม่จะต้องไปศึกษานะครับ อาการเบียดเกิดมาจากน็อต ขดลวดคลายเอง นะครับ ต่อมา พี่น้องมือใหม่อาจจะได้ไปขยับขยายมันนะครับมันเลยทำให้ไอ้มอเตอร์ด้านในนะครับขดลวดด้านในครับมันคดมันเอียงอ่ามันไม่อยู่ในตำแหน่งของมันว่างั้นนะครับมันเกิดการเบียดกับไอ้ตัวฝาครอบตัวนี้ครับมันเกิดการเบียด อ่ามีพี่น้องหลายท่าน ก็อาจจะสับสนว่าอ้าว เราก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยเราถอดแค่ออกมาปุ๊บนะเราก็จะไปทำความสะอาดด้านใน เอาประกอบเข้าไปทำไมมันติดอย่างเงี้ย ถ้ามันติดแบบนี้นะครับ มันเบียดแบบนี้ครับบางครั้งมันจะขึ้น อี เจ็ดเก้า นะครับ และบางครั้งมันจะทำให้เซ็นเซอร์ error ทำงานไม่ได้นะครับอ่ามอเตอร์สำหรับมอเตอร์ direct แบบนี้นะครับเนี่ยครับมันติด อ่าทีนี้เราจะมาดูปัญหาของมันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนยังไงนะครับเราถอดออกมาดูกันเลยนะครับ แล้ววิธีแก้ไข ทำตามคลิปผมเลยนะครับ อ่าตอนนี้มันเบียดแล้วนะครับ มันเบียดถ้าเบียดแบบนี้ครับ มันเกิดไฟฟ้าสถิตทำให้ระบบ error ได้เลยนะครับเนื่องจากว่าปกติเขาจะมีแม่เหล็กวนทำให้ระบบทำงานได้นะครับตอนนี้มันทำงานไม่ได้แล้วครับ ปกติมันจะไม่ดังนะครับเอาถอดออกมาก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูปัญหาของมันนะครับ ปัญหาที่มันเกิดมาทำให้ไอ้ตัวนี้ เบียดกันนี่นะครับ <coughs> มันมีอยู่ตรงนั้นนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองครับ อ่าเพียงแต่เราอาจจะไม่เข้าใจเท่านั้นเองครับมันก็เลยเอาละครับเบียดแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ถอดออกมาก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปประกอบใหม่ให้มัน ไม่ดังนะครับ เนี่ยครับ <laughs> เอาละครับทีนี้เราจะมาดูสาเหตุของมันนะครับ สาเหตุที่อ่า ไอ้ฝาครอบไดเรกตัวนี้นะครับมันไปเบียดกับ ขดลวดพวกนี้นะครับ มันมาจากไหนกันบ้างเอาล่ะครับทีนี้ อ่าพี่น้องมือใหม่สังเกตให้ดีนะครับ อ่า อันดับแรก ไอ้น็อตพวกนี้นะครับน็อตยึด ยึดฐานไอ้ตัวนี้นะครับ มันอาจจะหลวม นานๆไปมันอาจจะหลวมแล้วมันอาจจะเอียงได้นะครับเนื่องจากว่ามันมีแม่เหล็กดึงดูดทุกทุกทิศทุกทางได้นะครับมันเลยทำให้ตัวนี้เอียงมันก็เบียดได้ อันนี้อันดับแรกแล้วนะครับอันดับต่อมานะครับ อ่ามีพี่น้องได้ไปอ่า ถอดออกมาดู ถอดออกมาแล้วเอากลับเข้าไปปุ๊บ ใส่ไม่ตรงร่องของมันนะครับใส่ไม่ตรงตำแหน่งของมันนะครับว่างั้นเถอะครับไม่ตรงตำแหน่งของมันเมื่อเลยเกิดการเบียด หลังจากที่มันเบียดแล้วนะครับ มันก็ทำงานไม่ได้เลยเนื่องจากว่ามันมีการช็อต ตามระบบของมันทำให้เกิดสนามแม่เหล็กหรือไฟฟ้าสถิตขึ้นมาทำให้ <coughs> อ่าทำงานไม่ได้อ่าแค่มันเบียดเนี่ยก็จบเกมนะครับแค่มันเบียดปกติเขาจะจะไม่เบียดนะครับไม่เบียดกับตัวนี้นะครับ ปัญหาของมันนะครับ พี่น้องได้ถอดตัวนี้ออกมาเช็คดูนะครับ อ่าเช็คดู อ่าเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ อ่าคลายน็อตออกมาก่อน คลายน็อตออกมาให้ดูก่อนนะครับเผื่อที่จะได้เป็นแนวทางนะครับยังไงก็เป็นแนวทางอยู่แล้วนะครับเนี่ยครับ เอาละคลายน็อตออกมาให้พอให้พอได้ ขยับมันได้ก่อนนะครับ เวลาอ่าสมมุติว่าอันดับแรกของมันนะน็อตพวกนี้ครับมันจะคลายตัวออกหลังจากที่มันใช้งานไปนานๆมันเขย่าพอมันเขย่าปุ๊บมันเกิดการเอียงแล้วก็ทำให้ <coughs> ไอตัวเนี่ยครับมันมาเบียดกับฝาครอบตัวนี้ได้นะครับ อ่าต่อมาทีนี้ อ่าพี่น้องมือใหม่อาจจะถอดเอามาทำความสะอาดหรือว่าส่วนมากแล้วหนูก็จะมากัดเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเมื่อเราถอดออกมาแล้วปุ๊บเนี่ยเราอาจจะใส่ลงไปไม่สนิทนะครับไม่สนิทยังไงลองมามาดูกันนะครับ เนี่ยครับ อ่าบางครั้ง อ่าพี่น้องถอดน็อตออกมาปุ๊บนะครับข้างในนี้มันจะมีบูทนะครับ เอานี้ดีกว่านี่ครับถอดออกมา เนี่ยครับ อ่าข้างในรูเนี่ยครับเขาจะมีบูทให้พอดีกับน็อตนะครับ อ่าทีนี้เราถอดเข้าถอดออกนานๆไปปุ๊บเนี่ยครับ ไอ้บูทตัวนี้ครับ บางครั้งมันหลุดหายไป หลุดหายไม่ได้เลยนะครับหลุดหายทำให้ไอ้ตัวนี้หลวมเลยนะครับหลวมเลย ขนาดบูทมันยังไม่หาย แต่ว่าไอ้บูทพวกนี้ครับมันเกิดการอ้าการหลวมขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องขยับให้มันได้ตำแหน่งของมันนะครับนะครับ ไอ้ตัวนี้เห็นไหมครับ มันขยับได้เลยครับมันไม่อยู่ความจริงเขาจะมีอ่าตำแหน่งมาคับไว้ แต่บังเอิญว่าเราอาจจะเป็นมือใหม่ เราเอาเครื่องซักผ้านอนลงแบบนี้นะครับ นอนลงแบบนี้ทีนี้ไอ้นี้มันหนักมันหนักมันก็จะหย่อนลงมานะครับมันจะหย่อนลงมาทีนี้เราก็ไม่เข้าใจแล้วก็ขันน็อตขันน็อตขันน็อตเราไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้ครับมันหย่อนลงมาไม่ได้ตำแหน่งนะครับมันไม่ได้ตำแหน่งทีนี้ถ้าเราจะขันน็อตเข้าไปปุ๊บเราต้องเอามือดัน <laughs> นะครับดันให้มันได้ตำแหน่งนะครับดันขึ้นไป อย่าให้มันหย่อนลงมาแบบนี้ถ้าเราอ่าฝืน <coughs> เราคิดว่า เอาเอาเข้าตรงนี้ละไม่เป็นไรละ ขันน็อตเข้าไปเลย จังหวะนั้นนะครับไอ้บูทพวกนี้ครับบูทพวกที่ยึดหัวที่ที่อยู่กับน็อตพวกนี้ครับมันเกิดการอ้าการหลวม มันจะทำไอ้ไอ้ขดลวดตัวนี้นะครับ หย่อนลงมาเลยครับหย่อนลงมา มันก็จะมาเบียดกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับเนี่ยครับฟัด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 เลยนะครับ อ่าทีนี้ ถ้าเราจะเอาเครื่องซักผ้านอนลงนะครับ นอกจากว่าเราจะเอาถังเนี่ยคว่ำลงนะครับแล้วเอานี้ไปวางให้ได้ตำแหน่งอันนี้ก็จะโอเคอยู่แต่ถ้าเมื่อใดนะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่เอาเครื่องซักผ้านอนลงแบบนี้ไอ้ตัวนี้มันก็หนักพอสมควรและจังหวะไอ้พวกบูทพวกนี้ครับบูทที่ผมว่านะครับเนี่ยครับ อ่ามันหายหรือว่ามันละหลวมไปมันจะหลวมกับน็อตพอดีเขาจะให้มีกับพอดีกับน็อตเห็นไหมครับอันนี้ แสดงว่าไอ้ตัวนี้เขาถอดถอดเข้าเข้าออกทำให้บูทตัวนี้ครับบูทที่ยึดยึดน็อตพวกนี้ครับมันละหลวมกับน็อตนะครับ เนี่ยครับ มันเลยทำให้ไอ้ตัวนี้นะครับ <coughs> หย่อนได้ขณะที่เราเอานอนลงเห็นไหมครับ มิกกี้มันเบียดนะครับมันเบียดกับไอ้ฝาครอบตัวนี้อ่าทีนี้ถ้าทำอย่างผมนะครับมันก็จะไม่เบียดเลย ถ้าเราเอาเครื่องซักผ้านอนลงแบบนี้เราต้องดันตัวนี้ขึ้น เนี่ยครับดันขึ้นให้สุดนะครับเนี่ยครับดันขึ้นให้สุดแล้วก็ขันน็อต ตัวบนไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันเบียดนะครับ ถ้าดันไม่ได้สนิทนะครับ มันจะเบียดเลยนะครับนี่นะครับ ต้องดันขึ้นนะครับ ขยับตัวนี้ออกก่อนนะครับ ให้มันได้ตำแหน่งมันดีๆนะครับตำแหน่งของมันก็คือ ดันขึ้นเลยแหละครับถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้แล้วขันน็อตเข้าไปไอ้ตัวนี้มันหย่อนออกมาเลยนะครับอ่าทีนี้ถ้าถ้ามันอยู่ประมาณนี้อ่าตัวนี้ผมอาจจะดันไม่สุดนะครับอาจจะมีการเบียดนิดๆหรือว่าจะดีเลยก็ได้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยเราต้องขยับตัวนี้นะครับ ถ้ามันเกิดการเบียดเมื่อไหร่นะครับให้มาขันตัวนี้ขันน็อตพวกนี้ครับขยับไอ้ตัวนี้นะครับให้มันขึ้นด้านบน เรานอนลงแบบนี้ต้องดันให้มันขึ้นข้างบนให้สุดเลยนะครับ อย่าปล่อยมันหย่อนลงมาไม่ได้ ถ้าหย่อนลงมาแล้วครับมันมันเบียดเลยครับฟึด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 เลยทีนี้ อ้าว เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนนะครับว่ามันจะเบียดหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ไม่เบียดแล้วอันนี้มันดังตรงนี้เท่านั้นเอง นี่เห็นไหมครับ อ้าวดูกันชัดๆเลยนะครับ อันนี้ไม่เบียดสายสายสายตรงนี้เท่านั้นเองครับไม่เบียดแล้ว อ่าเห็นไหมครับ ถ้ามันเบียดหน่อยๆเราก็สามารถขยับตัวนั้นได้เห็นไหมครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมจะออกมาให้ดูอีกทีนะครับหรือว่าจะ พอแล้วก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเบียดแบบนั้นนะครับให้ไปตั้งตัวในอ่าบางครั้งพี่น้องหลายท่านอาจจะว่าไอ้ตัวเนี้ยครับอาจจะโดนเคาะโดนทุบมาหรือว่าแม่เหล็กมันโผล่ขึ้นมามันเลยทำให้อ่าเบียดได้หรือว่าแกตัวนี้คดมันไม่มีคดครับ สาเหตุมาจากที่มันเบียดนะครับ นี่ครับลื่นเลยเห็นไหมครับ อ่าลื่นแล้วเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวผมลองไปขยับให้ดูอีกทีก็ได้นะครับอ่าผมจะถอดตัวนี้ออกมาปุ๊บนะครับแล้วผมจะไปคลายน็อตนั้นลงนะครับอ่า มันก็จะติดอีกเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นอ่าแค่นี้ก็คงจะได้แล้วนะครับคงจะเข้าใจแล้วสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับถ้ามอเตอร์เบียดนะครับอ่าให้ไปขยับตัวด้านในนะครับอย่าเอามานอนลงแบบนี้เราต้องดันมันขึ้นดันมันขึ้นแล้วขันน็อตตัวนั้นให้มันได้สนิท แล้วแล้วเราค่อยขันไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าเราใส่ไปปุ๊บมันหย่อนลงมาเราขันน็อตมันเบียดลงมาข้างล่างเลยเวลาเราหมุนปุ๊บมันจะมาติดข้างล่างควาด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 เกิดการเสียงดังฟัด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 เลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นให้พี่น้องมือใหม่เข้าไปเช็คดูนะครับเนี่ยครับ เงียบเลยเห็นไหมครับ อ่าไม่ดังเลยโอเคนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็อ่า หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่นะครับไม่เข้าใจตรงไหนโทรมาถามผมได้นะครับเราผมก็ยินดีตอบคำถามไปตาม ความรู้ความสามารถเล็กๆน้อยๆของช่างบ้านๆนะครับอันนี้มันก็สำเร็จแล้วเมื่อกี้มันมา หมุนติดหมุนมอเตอร์นะครับติดเลยครับติดหนืดแล้วเสียงดังควาดควาดเครียดเลยนะครับแสดงว่า ช่างเขามาให้นะครับเขาไปทำตรงนี้แหละครับข้างในนี่แหละครับ <coughs> มันเลย <coughs> อ่ามันเลยใส่ได้ไม่ได้ตำแหน่งอย่างที่อาการออกมาเมื่อกี้นะครับติดหนืบผมทำให้ดูแล้วหลังจากที่ผมไปอ่าแก้ไขตรงนั้นนิดเดียวนะครับมันก็ดีเลย เอาละครับอ่าถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับสำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับหรือว่าพี่น้องทุกท่านนะครับอ่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ